ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Araya Psk เย้ วันนี้นะคะก็พามา room tour ห้องของเราซึ่งเป็นบ้านที่เราอยู่เป็นที่แรกตั้งแต่เกิดมาบนโลกนี้นะคะ <laughs> ก็เป็นบ้านหลังแรกของเราไม่ได้ซื้อเองนะคะ คือพ่อแม่ก็ซื้อแต่ว่าเราอยู่อยู่ อยู่เป็นที่แรก ก็เลยอยากจะแบบว่าเก็บบรรยากาศนี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้มาบ้านหลังนี้นานมากแล้ว อย่างแรกก็อันนี้ก็คือเป็นเตียงนะคะ เตียงแบบว่ามีขาตั้งเนาะ ก็แบบว่าเป็นเตียงที่ติดพื้นไปเลยอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเขาเอาขาตั้งเตียงออกไปแล้วอะแต่ว่าจะบอกว่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่เราก็มีความอยากแบบว่าแต่งห้องแบบเกาหลี เออ อยากแต่งห้องเกาหลีนะจ๊ะ แล้วก็แบบพอลองแต่งแล้วก็แบบว่าโอเคอะไรอย่างเงี้ย ฉันโอเคมาก แต่ว่าแม่ไม่โอเค แม่ก็บอกว่ามีที่ไหนอะเอาเตียงมาตั้งตรงพื้นอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่คือตอนนี้ก็คือ <laughs> ไม่มีขาตั้งเตียงนะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพอนอนแล้วมันเหมือนแบบมันยังไม่สุดป่ะ <laughs> แบบว่ามันมันน่าจะสูงได้มากกว่านี้อะไร เตียงนี่มันมีผลต่อความรู้สึกเหมือนกันนะ อย่างที่สองก็คือโต๊ะแบบว่านั่งเรียนที่เขาเรียกอะไรนั่งเขียนนั่งอะไรอย่างงี้เนาะเล่น iPad อันนี้ก็ขนมาจากบ้านเดิม แล้วก็ ไอ้โต๊ะตัวนี้มันดีมากเลยอะแบบมันสามารถปรับตั้ง <laughs> แล้วแล้วคือแบบว่าดูข้างหลัง คือต้องแบบว่ามีความแบบเออแมนนวลอะเนาะแบบว่าวางคอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่านหนังสือหรืออะไรอย่างงี้ก็โอเคมากๆ คือตอนนี้มันแบบว่ายังแบบไม่ได้จัดอะไรเลย คือมาถึงแบบว่ายกของมาแล้วก็วางก็จะอันนี้ก็เป็นที่ใส่พวกเอกสาร <laughs> แต่แบบเหมือนจะเป็นเอกสารเน่าเพราะว่า <laughs> แบบว่าเป็นกระดาษไม่ได้ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ได้เหมือนที่คิดไว้เท่าไหร่ อันนี้ก็แบบว่าที่แต่งหน้า คือโต๊ะแต่งหน้ายังไม่มีเลยนะทุกคน แล้วก็ iPad ของเรานั่นแหละ นี่ก็คือเป็นไปแล้วก็จะไป move กันที่อะไรรู้ไหม คืออันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรอะอยากจะแบบว่าภูมิใจนำเสนอ คือเป็นปลั๊ก แล้วก็ <laughs> คือรู้ไหมว่าปลั๊กเดี๋ยวนี้คือมันแบบว่าเป็นสามสามแง่งแบบนี้ใช่ไหม แล้วคืออี <laughs> ปลั๊กที่นี่คือแบบมันไม่มีสามแง่งใช่ไหมทำให้เราก็ต้องแบบว่าใช้ แล้วทุกคนคือแบบคือแบบว่าใครทันบ้างอะแบบว่าคือมันต้องใช้ปลั๊กแบบนี้ไปก่อน เพราะว่าเพราะว่าไออันนี้มันไม่ใช่แบบว่าปลั๊กสามรูแบบนี้ไง แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นของจุกจิกของเราเอง เอามาวางแบบโทรศัพท์อะไรแบบเนี้ยเนาะ ก็แล้วก็คือแม่ก็มีความเอาพัดลมมาให้นะจ๊ะ แต่คือประเด็นคืออะไรรู้ไหม คือพัดลมมันเป็นแบบปลั๊กแบบเนี้ย แล้วก็คือเสียบไม่ได้ แต่คือพัดลมก็คือใช้ไม่ได้เนาะ เพราะว่าไม่มีรูจะเสียบให้แล้วนะคะ ก็แล้วก็แล้วก็คือแม่ก็เหมือนเอามาตั้งไว้เพราะแบบไม่มีที่จะวางของแล้วจะลูกขอแบบ <laughs> ให้พัดลมได้สิงสถิตอยู่ในห้องหนูเถอะนะอะไรแบบเนี้ย ก็โอเค แล้วก็เพิ่งมาเนาะ ก็เลยยังแบบว่าไม่ได้ลงตัวอะไรเลย แต่แบบคือเตียงใหญ่มาก เตียงใหญ่มาก แล้วก็แบบไม่มีอะไรเลย ไม่มีหมอนข้างอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คือนอนแบบเงาเงาหงอยๆอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็อะไรอีก อ๋อ แล้ว แล้วก็จะรีวิวไอ้ไฟนี่นะคะ คือไฟนี่คือแปลกมาก คือแบบว่าทุกคนอาจจะไม่เห็นแต่ว่า คือไฟนี่นะคะ ตอนกลางคืนอะแบบมันจะแบบว่ามีแสงแบบเหมือนมันยังแบบว่ามีแสง แล้วก็ยังมีเออไฟอีกดวงนึงนะคะ ก็คือไฟอันนี้ เออซึ่งแบบว่าให้ความแบบเหลืองอร่ามอะไรแบบนี้ใช่ไหม แล้วคือตอนกลางคืนเราก็คิดว่าเออถ้าเราแบบว่าเปิดไฟอันนี้แล้วก็แบบนั่งอ่านหนังสือเบาๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะสวยใช่ปะ พอเราปิดไฟอันใหญ่ปุ๊บ ไออันใหญ่อันเนี้ยไอไฟที่มันสะท้อนแสงตอนกลางคืนอ่ะ เออพอปิดปุ๊บแล้วแบบว่าไอไฟนี้มันก็กระพริบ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 อะไรเงี้ยก็คือแบบ <laughs> มันไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองคนเดียวนะคะ คือมันก็ต้องพึ่งไอไฟสีนี้นะคะ เพื่อทำให้มันแบบว่าดูปกติอะไรเงี้ยก็แบบว่าเดี๋ยวก็ต้องแบบเปลี่ยนหลอดไฟนิดนึงอะไรประมาณนี้ จะบอกว่าอันนี้แอร์ก็คือเพิ่งเปลี่ยนวันที่แบบว่าจะมานอนเลยนะ <laughs> แล้วก็อันนี้ผ้าม่านผ้าม่านเป็นแบบว่าเกล็ดเกล็ดแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเป็นแบบว่ามีความวิงวิงอ่ะ เออ ก็เพิ่งเปลี่ยนเนาะผ้าม่านผ้าม่านเพิ่งเปลี่ยน <laughs> แล้วแบบไม่อยากจะโชว์เลยนะคะ คือวิวแบบร้อยล้านมากๆ <laughs> คือวิวหลังคาบ้านค่ะแบบโอ้ my god มันช่างสวยงามมากจริงๆนะคะ คือได้ความอบอุ่นแบบเต็มๆไปเลยนะคะ จุกๆเลย มันคือแบบบ้านมันก็จะแบบชิดๆติดๆกันอ่ะ เออ แล้วมันก็จะแบบว่าไม่มีความเหงานะคะ มันก็คือความวุ่นวายชนิดหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็เปลี่ยนผ้าม่านแล้ว แล้วก็ทำวอลเปเปอร์อะไรอย่างงี้ใหม่หมดแล้ว เออ คือแบบว่า ก็คือ renovate ไปสักประมาณนึงแล้ว อะไรประมาณนี้เนาะ นี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้าของเรา ก็ตู้เสื้อผ้าเก่าแล้วนานแล้วเนาะ เออ ตั้งแต่แบบว่าเด็กๆ แต่จริงๆแบบตอนเด็กๆเราก็นอนห้องแม่ไม่ได้นอนห้องนี้หรอก เออ ก็อันนี้ อันนี้เป็นแบบว่า list รายการหมอขวัญพนมนะคะ ก็คือเขาเป็นหมอที่เราแบบว่าเคยไปตรวจอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่าทำให้เรา เออสามารถผอมลงได้ ไดร์เป่าผม อันนี้ก็เป็นสำลีเช็ดหน้านะคะ เพราะว่าแบบยังไม่ได้ใช้ ใช้กับแม่อยู่ตอนนี้ อันนี้ก็เสื้อผ้า อะไรกางกงกางเกงอะไร <laughs> แล้วก็เอาหนังสือไว้ตรงนี้ แล้วก็กระเป๋าของเรา นี่ก็เป็นเสื้อผ้าเหมือนเดิม แต่ว่าอันนี้คือแบบเป็นชุดของพ่อแม่ ก็ยังไม่ได้เอาออก แล้วก็อันนี้เป็นกางเกงพ่อ ก็ยังไม่ได้เอาออก เพราะว่า <laughs> ราวเต็มมาก ก็เป็นกางเกงของเรา มีแค่นี้ ส่วนห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็คือจะแบบใช้รวมกันสี่คน <laughs> พ่อแม่ลูกๆนะคะ คือ คือแบบว่า <laughs> ไม่มีที่จะวางของแล้วแบบภาพสภาพของของทุกคนน่ะ แบบไปอยู่ในห้องน้ำห้องเดียว แล้วห้องน้ำไม่ได้ใหญ่มากอะทุกคนก็คือแบบ คือแบบว่ารีบอาบรีบออกอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องแบบ เอ่อ อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้อง <laughs> รีบอาบแล้วก็รีบไปซะอะไรแบบนี้นะคะ โอเค ออกจากห้องมาแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูสวนหน้าบ้านกันดีกว่า เพราะมันน่ารักมากๆ เดี๋ยว นี่ก็คือ ห้องนอนของฟุก <laughs> นอนในห้องรับแขกนะคะ จะบอกว่าตรงนี้ที่ตรงนี้คือเคยเป็นแบบว่าที่เลี้ยงแบบปลาคาร์ฟ <laughs> ตอนเด็กๆ แต่แบบว่าแต่คือเหมือนแบบมีญาติคนนึงแบบลื่นอะเออด้วยท่าทรงอะไรก็งงเหมือนกันว่าไปลงในดอกบ่อปลาคาร์ฟได้ยังไงนะคะ ก็แบบก็เลยแบบว่าทุบทิ้งดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าแบบเดี๋ยวดูอันตราย ก็เลยแบบเออทุบทิ้งละกันก็เลยเออบ่อปลาคาร์ฟก็คือหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่อันนี้แล้วก็เป็นชิงช้าที่เรานั่งตอนเด็กๆเนาะก็คือยังอยู่จนถึงปัจจุบันนะคะ เพราะว่า เพราะว่ามีการแบบทาสีไปประมาณห้าร้อยชั้น <laughs> แบบมาทีก็ทาทีมาทีก็ทาทีแต่ไม่เคยได้อยู่สักทีอะไรแบบนี้นะคะ ก็แบบทาไปอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าแบบสงสารอะเออนั่นแหละ แล้วก็แบบว่ามันก็นั่งคือนั่งแบบว่านั่งคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็สวยๆอะนึกภาพออกปะ เออดูดีมีสไตล์ นั่งจิบน้ำชาแบบร้อนๆนิดนึง เพราะว่าตอนนี้แบบแปดโมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็อันนี้คือต้นมะม่วงที่แบบเมื่อก่อนมันก็เคยมีลูกนะ แต่ว่าเราแบบไม่ได้อยู่นานก็เลยไม่ได้ดูแลอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลย ไม่ใช่เราหรอกแม่ <laughs> นี่ก็เป็นต้นที่แม่เพิ่งปลูกใหม่ แล้วก็ แล้วก็สิ่งที่เด็ดมากนะคะ มากกว่านั้นนะคะ ก็คือเป็นเรื่องเล่าเล่าขานแบบว่ามานมนานสุดๆ ก็คือ <laughs> ไอ้ปลาทองนี่ค่ะทุกคน นี่คือเจ้าปลานี่นะคะ คือแบบว่าเมื่อก่อนมันเหมือนแบบมันจะมีรูปปั้นเยอะมากในบ้านเรา เพราะว่าแบบเหมือนพ่อชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้ว แล้วทีเนี้ยคือฟุกอ่ะ เออ คือน้องชายนะคะ มันก็แบบ มันก็ดื้อ มันก็ซนอะไรของมันก็ไม่รู้อะตอนเด็กๆ แล้วมันก็แบบว่า มันเหมือนเอาหัวไปชนหรือว่าปลาคาร์ฟมันตกใส่หัวมันเนี่ยแหละ เออ แล้วมันก็แบบร้องไห้หนักมากนะคะ แล้วมันก็แบบว่าเลือดหลาบหน้าอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยแบบว่า เหมือนเอาปลาคาร์ฟเอาอะไรออกไปนะคะ ก็เลยเหลือแต่ <laughs> ตัวนี้ตัวเดียว เออ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ นี่ก็คือบรรยากาศ รอบนอก เป็นไง บ้านในฝันไหม และอันนี้นะคะก็เป็นห้องกินข้าวค่ะ ห้องกินข้าว แต่ว่านี่คือตอนกลางคืนจะแบบว่ามีพี่บัตรใช่ไหม พี่บัตรก็คือเป็นคนที่แบบว่ามาช่วยดูแลบ้านอะไรอย่างนี้ <laughs> อยู่ดีๆเขาก็มานอนตรงนี้อะทุกคนตรงนี้ แล้วแบบว่า <laughs> แล้ววันแรกเราก็ไม่รู้ว่าเขานอนตรงนี้ใช่ไหม เราก็แบบว่าเอาเสื่อโยคะไปจะไปวางไว้ใช่ไหม แบบไปเก็บอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเห็นมันรก ก็แบบเอ้ามีคนนอนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง คือเม็ดมะม่วงนะคะ มีขายหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ หนึ่งส่วนสามของอันนี้ แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศ แต่ว่าคนระยองก็ราคาพิเศษนะคะ ก็ใครสนใจก็อย่าลืมทักมาได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบ room tour แล้วก็สนามหญ้าหน้าบ้านไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ Follow Page Araya Story แล้วก็ YouTube Araya Psk ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย